ตรงนี้จะเป็นบันได ทางขึ้นมาไหว้ รอยพระพุทธบาทนะครับ บริเวณนี้ ผู้มีจิตศรัทธาต่างมารอใส่บาตรดอกเข้าพรรษานะครับ สองฝั่งถนนสายบุญบริเวณนี้นะครับ พระท่านจะเดินขึ้นมาบริเวณนี้ ขึ้นมาไหว้ รอยพระพุทธบาท ตอนนี้พระกำลังจะมานะฮะ ผมมองเห็นแต่เจ้าหน้าที่เทศบาลเขาเดินนำหน้ามาครับ พระกำลังมา เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมไปเรื่อยนะครับ บริเวณนี้ ทางเดินขึ้น สู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าเขาบอก ตำนานเล่ากันมาว่า ถ้าผู้ใดได้มากราบไหว้รอยพระพุทธบาทแล้ว เหมือนท่านที่จะได้ขึ้นไปสวงสวรรค์ชั้นฟ้า ไปกราบนมัสการ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เหมือนกับที่เราตีระฆังดังกังวาน เพื่อส่งสัญญาณให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้รู้ รอชมกันครับ พระท่านกำลังจะเดินเข้ามาบริเวณนี้นะครับ มาชมกัน ประชาชนก็เยอะครับ ผู้มาทำบุญกันก็เยอะครับ ขึ้นมาไหว้รอยพระพุทธบาทบริเวณนี้นะฮะ ใครเข้าไปไหว้แล้วก็จะมาเดินเวียนเทียนรอบๆครับ เดินเวียนเทียนรอบๆรอยพุทธบาทบริเวณนี้ ส่งสัญญาณมาเอาบุญมาทำบุญ มาครับมาทำบุญกันมือนี้เป็นมือสีวันดีครับ มากราบทำบุญกันครับวันนี้มาทำบุญมากราบไหว้รอยพุทธบาทกันครับ วัดพระพุทธบาท ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอกนะครับ ประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ต่างกำลังทำบุญใส่บาตรนะฮะ ทำบุญใส่บาตร ดอกเข้าพรรษานะฮะ ตรงนี้บริเวณนี้ พระสงฆ์ท่านกำลังเดินมานะฮะ เดินมาให้ผู้มีจิตศรัทธา ทำบุญใส่บาตรบริเวณนี้ฮะ มาทำบุญกันครับ แล้วก็จะเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ เดินขึ้นไปด้านบน ไปกราบสักการะบูชารอยพุทธบาทด้านบนนะฮะ ด้านบนโน่นจะเป็นที่ประดิษฐานรอยพุทธบาทด้านบน ตอนนี้พระสงฆ์กำลังมานะฮะ ตอนนี้กำลังมาครับ พระสงฆ์ท่านกำลังมา ผมจะพาชมกันไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งเดียวในโลกทำบุญตักบาตร ดอกเข้าพรรษา สวยงามมากนะครับ พระท่านกำลังมานะฮะ พระท่านกำลังมา ผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญก็กำลังใส่บาตรดอกเข้าพรรษากันครับ บริเวณนี้ สวยงามมากๆเลยนะครับ บริเวณนี้จะเป็นบันไดขึ้นสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า เป็นที่ประดิษฐานรอยพุทธบาทนะครับ บริเวณนี้ พระสงฆ์ท่านกำลังเดินมาครับ บริเวณนี้สวยงามมาก แล้วก็ประชาชนกำลังใส่บาตรดอกเข้าพรรษากันครับ สวยงามมากๆเลยครับทำบุญตักบาตรดอกเข้าพรรษา พระสงฆ์ก็เดินมาสองข้างทางครับสองฝั่งถนนสายบุญแห่งนี้นะครับ ประชาชนก็ต่างทำบุญใส่บาตรดอกเข้าพรรษากันครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีครับ วันเข้าพรรษา ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาต่างเข้ามา ใส่บาตรดอกไม้ดอกเข้าพรรษากันครับ เหล่าพระสงฆ์ก็จะเดินขึ้นตามบันไดนาคสามสายแห่งนี้นะครับ ตอนนี้กำลังรับบาตรดอกเข้าพรรษาอยู่ด้านล่าง แล้วก็จะเดินตามบันไดนาคสามสาย ขึ้นมานมัสการ รอยพระพุทธบาท ด้านบนพระมณฑปนะฮะ พระมณฑปก็สวยงามมากนะครับ พระสงฆ์ก็จะมาทำพิธีกรรมครับด้านบน แล้วก็นมัสการรอยพุทธบาท พอเสร็จพิธีกรรมของพระสงฆ์ทำแล้วก็ จะเป็นรอบของประชาชนครับ ประชาชนก็จะขึ้นไปนมัสการต่อนะครับ ตอนนี้เหล่าพระสงฆ์ก็กำลังเดินขึ้นตามบันไดนาคสามสายนะครับ ท่านก็จะเดินตรงบันไดนาคตรงกลางนะฮะ สำหรับพระสงฆ์เดินขึ้นสู่ ยอดบนเขาสุวรรณบรรพต เป็นที่ประดิษฐาน รอยพระพุทธบาท จะมีพระมณฑปครับ พระมณฑปครอบรอยพุทธบาทไว้ เอาไว้ให้กราบสักการะบูชากันครับ ตำนานกล่าวขานกันมานานครับ ว่าที่ตีนเขาสุวรรณบรรพต จะมีรอยพระพุทธบาทรอยจริงขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ตรงนี้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาต่างใส่บาตรดอกไม้กันครับ ก่อนที่ท่านจะเข้าไปด้านในพระมณฑป ที่เป็นที่ประดิษฐานรอยพุทธบาท และก็จะทำพิธีกรรมด้านในนะครับ วันนี้เยอะครับเหล่าพระสงฆ์ก็เดินเข้าไปทำพิธีกรรมด้านในพระมณฑปครับ มาทำบุญไหว้พระกันครับ ที่วัดพระพุทธบาท มากราบรอยพุทธบาท รอยจริงครับ วัดพระพุทธบาทเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับ พระอารามหลวงชั้นเอก มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ รอยพระพุทธบาท